วันนี้จะเสร็จไหมการบ้าน
เสร็จแล้ว
เสร็จตรงไหนระบายให้ดีๆ
มา มา ทำเสร็จแล้ว
แน่ใจ
ไม่เอาไม่รู้ไหมไม่รู้ไหม รู้ไหมรู้ไหม ไม่รู้ไหม ไม่รู้ไหม มารู้ไหม ไม่บอกที ที่บางเสียเนี่ยนะบางเสีย เอา
วันนี้ก็ไม่เสร็จหรอกการบ้านเซียเนี่ย หน้าเดียวนี่ห้านาทีแล้วนะเซีย เสร็จไหม
ใช่แล้ว
มดลูกมด
มาดูนี่
มดนะ อันนี้มดอยู่ไหน
ไหนนะ
อยู่นี่ อ่ะผีเสื้อ
ช่วย
โอเคแมลงปอ
อยู่นี่
โอเค เสียลากเส้นนะ มด
มาอยู่ไหน
มดอยู่ไหน อันนั้นแมลงปอ โอเค อ๋อ มด โอเค ผีเสื้อ โอเค เก่งมาก ถูกไหม อ่ะ ไป
ยัง
ชน โอเค ปรบมือหน่อย เอาแม่นะคะ อันนี้แมลงเต่าทอง
นี่ไง
นี่ผึ้ง อันนี้หอยทาก
นี่ไง
อ่ะ เสียลากเส้นนะคะ อ่ะ แมลงเต่าทองลากไปจับคู่กัน เอาผึ้งก่อนเลย เอาผึ้งก่อน โอเค แมลงเต่าทอง โอเค หอยทาก โอเค เก่งมาก ชนหน่อย ชนหน่อย โอเค
โอ้ย
ตบมือหน่อย ปรบมือหน่อย ปรบมือ ไป อ้า
บายบาย
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย
ได้ไหม
เล่นใหม่